เฮ้ย ถือมีดมาทำไมอ่ะ อย่านะ เฮ้ยสายแล้ว
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
อ๋ออ๋อไม่เป็นไรค่ะ
สีหน้าคุณดูไม่ดีเลยนะคะ ดูจากแววตาของคุณ อีกไม่นานนี้คุณอาจจะเจอเรื่องร้ายๆนะคะ แต่ว่า ฉันว่าฉันมีของที่จะสามารถช่วยคุณได้ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้ ฉันก็เคยเจอเรื่องร้ายๆเหมือนกัน แต่ว่าฉันได้สิ่งนี้ช่วยไว้ ฉันอาจจะได้มันมาในราคาที่สูงหน่อยแต่ว่า ฉันให้คุณค่ะ เอ่อ ไหนๆก็ ฉันก็ได้มันมาในราคาที่ค่อนข้างแพงแต่ว่า ด้วยสิ่งนี้จะช่วยชีวิตคุณได้ ฉันขอแค่สองร้อยบาท
โห ไม่เอาอ่ะ ไร้สาระ ต้มตุ๋นปะเนี่ย
ฉันพูดจริงนะคะ มันมันช่วยคุณได้นะคะเนี่ย มันมันจะสามารถช่วยชีวิตคุณได้เพราะว่าอีกไม่นานนี้คุณจะเจอเรื่องร้ายจริงนะคะ
อืมไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ ฉันลดให้ก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยร้อยเดียวค่ะ
เออ
แค่ร้อยเดียวเท่านั้นเองนะคะ มันจะช่วยชีวิตคุณได้ ชีวิตของคุณเลยนะคะ
อ่า
ขอร้องเลยค่ะ
อืมงั้นเอาก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เท่าเท่าไหร่นะคะ
เพื่อชีวิตของคุณเอง ร้อยเดียวเองค่ะ ร้อยเดียวเท่านั้น ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ
ค่ะงั้น
ชีวิตคุณ
ไปก่อนนะคะ
จะต้องปลอดภัย โชคดีค่ะ
มึงเล่นอะไรเนี่ย ใกล้ๆแกล้งหน่อย
ทำไมมึงต้องตกใจกูขนาดนั้นน่ะ
เปล่าก็แค่ช่วงนี้มีอะไรแปลกๆให้คิดถึงมากมาย
อะไรอ่ะเล่าให้กูฟังได้นะ
คือวันเนี้ยกูโคตรซวยเลยเว้ย กูนัดกับลูกค้าไว้ใช่ปะ กูคิดว่ากูสายแล้วนะแต่ลูกค้าแม่งไม่มา ตะทักไปก็ไม่ตอบ เออแล้วพอตอนกลับอ่ะ กูไปเจอคนแปลกหน้าเว้ย เขามาขายของอะไรให้กูก็ไม่รู้ แล้วก็พูดถึงเรื่องโชคร้ายอ่ะ เออแต่ก็โชคร้ายจริงนั่นแหละ เพราะตอนกลับอ่ะกูเจอข้อความแปลกๆเว้ย
ข้อความอะไรวะขอกูดูหน่อยดิ โหข้อความแบบนี้กูก็เคยเจอ เขาแกล้งกันเยอะแยะ
ใช่เหรอ
ไร้สาระอย่าไปเชื่อนะ
เหรอ
เมื่อคิดมากเจออะไรมาทั้งวันไม่รู้เนี่ย ก็มึงคิดมากแหละป่ะไปดูหนังกันเถอะ เนี่ยจะได้หายคิดมาก
เออไม่คิดมากหรอก
เออป่ะ
อยู่ในห้องฉัน
เออดี เออมึงเดินมาส่งแค่นี้ก็ได้เดี๋ยวกูกลับบ้านเอง โอเคหนังสนุกมากไว้ค่อยมาดูกันใหม่
บ๊ายบาย ก็วันดีๆนะ
โอเคบาย
วันหลังมาเล่นด้วยกันใหม่
โอเค
โอ๊ย อะไรวะเนี่ย โอ๊ย คุณคะ คุณคะช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะพอดีว่ามีคนนอนตายอย่างนั้นนะคะ
โอเคโอเคคุณใจเย็นก่อนแล้วพาผมไป
ได้ได้ค่ะมาทางนี้เลยค่ะคุณ คุณคะนั่งนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ อ้าว
ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่ครับ
มันอยู่ตรงนั้นจริงๆนะคะเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้มันอยู่ตรงนั้นจริงๆค่ะ
โอเคโอเคคุณใจเย็นก่อนนะครับ
แล้ว เอ๊ะ เฮ้ย ไอ้เมื่อกี้เมื่อกี้มีกระดาษอยู่ตรงนี้นะคะ ฉันเห็นจริงๆนะคะคุณฉันไม่ได้โกหกเลยนะคะ
โอเคโอเคคุณผมว่าคุณไม่สบาย ให้ คุณไปนอนพักก่อนที่บ้านก็ได้
โอเค ฉันว่า น่าจะไม่เป็นไรหรอกค่ะฉันอาจจะตาฝาดไปเองหรือคิดไปเองก็ได้ค่ะขอโทษด้วยนะคะที่รบกวน
โอเคโอเค
ขอบขอบคุณนะคะ
ให้ให้ผมไปส่งไหม
ไม่ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะไปไปก่อนนะคะ เอ่อคุณคะ เอ่อไม่ทราบว่าเมื่อคืนคุณได้ยินเสียงเคาะประตูแปลกๆบ้างไหมคะ
ช่วงไหนครับ
อ่าประมาณตีหนึ่งค่ะ
ไม่นะครับ เมื่อคืนหลับสนิทเลย ไม่ได้ยินอะไรเลย
อ๋อค่ะ
นี่คุณกำลังจะไปไหนล่ะครับ
ไปทำธุระแถวนี้แหละค่ะแล้วคุณล่ะ
ไปหาซื้อของแถวๆนี้เหรอครับ
อืม แล้วไม่ทราบว่าคุณอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วเหรอคะ
ก็อยู่มานานแล้ว คุณไม่เคยเห็นผมเหรอ
อืมขอโทษค่ะฉันไม่เคยเห็น
แต่ผมเห็นคุณบ่อยอยู่นะ
เล่นมึงเล่นเป็นเปล่า มีเรื่องอะไรจะคุยปะเนี่ย มึงทำหน้าเครียด
ก็ มึงคือเมื่อวานเว้ยกูเดินไปซื้อข้าว แล้ว จู่ๆก็มีใบปลิวตกมาจากไหนไม่รู้อ่ะ แล้วสักพักก็มีคนเดินผ่านกูแล้วเขาก็ล้มลงไป กูหันไปอีกทีเลือดก็เต็มพื้นแล้วอ่ะ เฮ้ยกูไม่ได้บ้านะเว้ยแต่ พอกูวิ่งไปหาคนช่วยเหลือ เขาเขาเขามาถึงอ่ะมันไม่มีอะไรเลยเว้ยภาพมันหายไปกับตาเหมือนกระดาษที่อยู่ในมือก็หายไป
มึงคิดไปเองปะเนี่ย
เฮ้ยคือ
มึงใจเย็นก่อนนะเว้ย มึงลองคิดดีๆว่าไปทำอะไรมาเนี่ย ว่ามึงต้องไปโดนอะไรกระทบจิตใจมาแน่นอนเลย
กูกูไม่ได้ปาเว้ยจริงๆมึงเชื่อกูไหม
เออเออเออ ว่าวันนี้มึงไม่ไหวว่ะ ว่ากลับบ้านก่อนดีกว่าไหม พักกันก่อน
อืม
โอเค
ก็คงงั้น
เดี๋ยวค่อยเจอกัน ไปว่ากลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยบัดดี
เอาสวัสดี
เฮ้ยหน้าเธอไปโดนอะไรมาทำไมดูโทรมๆ ไปทำอะไรมา
อ๋อ เราไปออกกำลังกายมาน่ะ ขอเข้าห้องก่อนนะ
อากาศวันนี้สดชื่นดีนะครับ เหมือนใบหน้าของคุณที่น่ารักสดใส เหมือนดั่งพระอาทิตย์ส่องแสง และดวงดาวที่สวยงาม คุณไม่ต้องรู้หรอกครับว่าผมเป็นใคร รู้แค่ว่าผมรักคุณก็พอ รักและคิดถึง
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เอ้า คุณนี่นะ ขอบคุณจริงๆนะคะที่มาช่วยฉันตลอดเลย
ไม่เป็นไรผมยินดีช่วย
เออไม่ทราบว่าคุณมาทำอะไรแถวนี้
อ๋อผมมาจาก
เธอคุยกับใครอ่ะ แล้วแกเป็นใครทำไมถึงได้มายุ่งกับคนของกู
เฮ้ยใจเย็น เขาช่วยเราไว้นะ
ช่วยบ้าอะไรมาหลอกแตะอ่างเธอชัดๆเลย เรายังไม่เคยแตะอ่างเธอเลยนะ